Roblox แต่ถ้าผม เดินห้าครั้ง ผมต้องหมุนวงล้อ โอเคครับ ผมห้ามเดินห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนวงล้อได้เลย อืม ห้ามพูด โอเค เดินได้หลายครั้งแบบไม่ต้องหยุดเลย โอเค โอเคนะครับ ผมอยู่กับ ผมเดินห้ามหยุดเด็ดขาด หมุนวงล้อได้ ห้ามโดนสีฟ้า
ที่ไม่ชายนะ
โอเค
กินออกทุกวันที่หมดไปอ่ะชานี่ที่แรกมันชานี่เดียวนะนี่เริ่มมาชาข้างนี้แล้วบอกทำไมเป็นงี้วะ
ห้ามโดนสีบลูกระโดด ได้เลย
มันนี่หายไปแล้วเนี่ยกินเลยเนี่ยเออเนี่ยมันชาปลายประสาทเนี่ยปลายเท้าเนี่ย
ย่องตลอดเวลา โอเค
ตอนนี้ไม่ไม่กินไม่กินแล้วหมวยไม่ได้กินตัวนี้ เนี่ยกินสามวันเองนะเนี่ยชาเนี่ย
หมุนวงล้อ เลย
มันชาปลายเท้าเนี่ย ว่าเอ๊ะทำไมชาชาปลายเท้าวะ
ออกเกม
ตาย